ดู แบบนี้เลยค่ะ สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆไปทำแกงเขียวหวานเนื้อค่ะ สูตรทำขายหน้าร้านเจ๊วุ้นเนาะไปตามไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างตามเจ๊วุ้นมา นี่จ้าวันนี้เจ๊วุ้นจะพามาทำแกงเขียวหวานนะคะ อันนี้เป็นเนื้อเปื่อยนะเจ๊วุ้น เอ่อซื้อเนื้อมาโลละห้าสิบบาทเนาะอันนี้เรามาตุ๋นเรียบร้อยแล้วค่ะ คือเราทำให้มันเปื่อยก่อนนะ ก่อนที่เราจะเอามาแกงเจ๊วุ้นจะเอามาแกงเขียวหวานเนาะ ก็ใส่มะเขือนี่ค่ะ แกงเขียวหวานใส่มะเขือเปราะเนาะแล้วก็จะมีใบโหระพาค่ะ ใบมะกรูด ใบมะกรูดฉีกแล้วก็อันนี้เจ๊วุ้นไม่มีพริกชี้ฟ้าแดงเราได้ก็เลยเอาพริกนี้มาแทนค่ะพริกพริกแดงเนาะ พริกจินดาแดงเดี๋ยวเราจะเอามาหั่นเป็นซี่ๆค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะกะทิหัวกะทิ แล้วก็หางกะทิอันนี้เจ๊วุ้นสั่งมาหนึ่งกิโลนะอันนี้น้ำตาลทรายค่ะน้ำปลาผงนัวรสดีค่ะเกลือน้ำตาลปี๊บจ้ะ และนี่ค่ะนางเอกเขา พริกแกงเขียวหวานค่ะเจ๊วุ้นซื้อมาแบบนี้เลยนะเขาก็จะผสมมาให้แบบนี้ค่ะ อันนี้ครึ่งกิโลค่ะป่า นี่ค่ะ เราก็จะเอาหัวกะทิเนาะ ใส่ลงไปในกระทะเลยนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้กะทิร้อนสักหน่อยนะแล้วเราจะช้อนหัวเก็บไว้ค่ะหนึ่งถ้วยเหมือนเดิมเลยนะของเจ๊วุ้น รอให้หัวกะทิเขาลอยขึ้นมาค่ะ แล้วเราเตรียมถ้วยไว้อย่างนี้นะตักใส่เลย มีหัวกะทิลอยขึ้นมาแล้วเราก็ ช้อนค่ะใส่ไว้ในถ้วยนี้นะ วิธีแกงที่ทำให้น้ำหน้าตาเขาเข้มข้นค่ะ ถ้าเราไม่ช้อนหัวกะทิเก็บไว้เนี่ยเวลาเราแกงมันก็จะเป็นน้ำแบบว่าจงเหลงเนาะเขาเรียกน้ำจงเหลงน้ำใสๆ อันนี้เจ๊วุ้นซื้อมาสองกิโลค่ะ ซื้อมาแล้วก็เอามา เคี่ยวไว้เนาะแล้วเราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ค่ะเมื่อวานไปตลาดไทยมา เศษเนื้อแบบนี้ทำอะไรก็อร่อยนะ เป็นเนื้อเนื้อที่ว่าเขาเอามาทำเนื้อเปื่อยอ่ะ แต่เราก็ช้อน ช้อนเขาเก็บไว้เลย เราจะหรี่ไฟลงนะ นี่เราจะใช้หมดนี่เลยนะคะเพราะว่า เนื้อเราเยอะอยู่เนาะ ครึ่งกิโลค่ะอันนี้ แล้วเราก็จะเคี่ยวหัวกะทิกับพริกแกงของเราไปด้วยกันค่ะ เคี่ยวให้เขาแตกมันดีก่อนนะ แล้วเราค่อยเอาเนื้อใส่ลงไป อันนี้เราก็น้ำแกงเริ่มแตกดีแล้วนะ เราก็เอาเนื้อใส่ลงไปเลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะ เนื้อเจ๊วุ้นซื้อมานี้สองกิโลนะ สองสามกิโลประมาณ เป็นเศษเนื้อน้ำก็เลยดูเยอะ เราก็เคี่ยวไปกับน้ำแกงเลยค่ะ มันแห้งไปเราก็ เทหัวกะทิใส่ลงไปเลย อันนี้เราเติมหางกะทิลงไปแล้วเราก็คน จะปรุงแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเจ๊วุ้นก็จะใส่น้ำตาลปี๊บไปก่อนเลยเนาะ น้ำตาลปี๊บสามช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไป นี่แหละ ใส่ประมาณนี้เลยนะ ความหวานความอะไรเนี่ยเอ่อก็อยู่ที่ว่าเอ่อเครื่องปรุงนะ ความเค็มอะไรเงี้ยเราต้องระวังด้วยเนาะ เสร็จแล้วเจ๊วุ้นจะใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือก่อนประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะ ประมาณนี้ใส่ลงไปค่ะ เจ๊วุ้นจะใส่รสดีด้วยนะสองช้อนโต๊ะค่ะวันนี้ แล้วก็จะตามด้วยผงนัวค่ะ ผงนัวเนี่ยจะใส่ช้อนครึ่งค่ะ ใส่ลงไป อันนี้เราใส่เพื่อจะให้ เครื่องปรุงของเราเนาะแทรกเข้าไปอยู่ใน เนื้อของเราเลย รสชาติเนื้อของเราก็จะได้มีรสชาติที่ว่า เอ่ออร่อยเข้าเนื้อเขาเรียก <laughs> อร่อยเข้าไปในถึงเนื้อเลยนะ ข้างในเวลาเคี้ยวเข้าไปเนี่ยมันจะไม่มี เอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย คือเคี้ยวไปแล้วมันจะเป็นเหมือนอันเดียวกันแต่ถ้าเราไม่เคี้ยวไปแบบเนี้ย ข้างนอกมีรสชาติแต่เคี้ยวไปถึงข้างในปุ๊บเป็นจะจืดๆเนาะไม่อร่อย เราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแล้วน้ำตาลทรายกับน้ำปลาเราจะยังไม่ลงไปนะคะ ตอนนี้รอให้เครื่องปรุงแล้วก็เนื้อของเราเข้ากันได้ดีก่อน น้ำปลากับน้ำตาลทรายเราจะมาปรุงรสกันอีกทีค่ะว่าเขาขาดรสอะไร เราไม่ต้องรีบใส่นะคะ เพราะว่าถ้าเรารีบใส่ไปเลยเนี่ย เดี๋ยวของเราอาจจะเค็มได้เนาะ อันนี้เราจะเคี่ยว วัตถุดิบที่เราใส่ไปกับเครื่องปรุงที่เราเติมไปเมื่อกี้ก่อน เราให้ทุกอย่าง เดี๋ยวเนื้อเราก็จะแตกมันเนาะ เริ่มแล้ว แกงเนื้อเปื่อยเนี่ย ลูกค้าชอบมากเลยนะ ความแบบว่ามันจะมีเอ็นเนาะ มีเอ็นมีมัน มันที่กินแล้วมันเนื้อส่วนมากมันจะอร่อย มีความอร่อยค่ะ ก็มีเอ็นมีมันเราก็จะมีเนื้อแทรกกันอยู่ด้วยกันเนาะ อร่อยค่ะ ลูกค้าที่นี่จะชอบมากเลย แต่ว่าเจ๊วุ้นไปก็บางทีก็ได้มานะ บางทีก็ไม่ได้มา เพราะว่าส่วนมากก็จะแบบว่าไม่สวยอะไรเงี้ย มีมันเยอะไปก็ไม่เอามา เคี่ยวไปสักประมาณ สิบห้านาที แล้วเราก็จะมานำหางกะทิใส่ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อของเราก็ได้ที่แล้วนะ เจ๊วุ้นก็จะเติมหางกะทิลงไปค่ะ ใส่หางกะทิของเราไปเลย ใส่แล้วเร่งไฟได้เลยนะคะ ตอนนี้ เร่งไฟเลยค่ะ เคี่ยวได้ที่แล้วเนาะ เราก็เร่งไฟเลย ดูกะทิแตกมันสวยเลย พริกนี่ถ้าใครมีพริกชี้ฟ้าแดงก็ใช้พริกชี้ฟ้าแดงนะ พอดีวันนี้เจ๊วุ้นไม่มีเนาะ เอ่อ เลยใช้พริกจินดาแทน ถ้าใครจะใช้แบบเจ๊วุ้นก็ได้นะ กะทิของเราก็เริ่มเดือดดีแล้วนะ เดือดแบบนี้เลย เอาให้เดือดเดือดเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะใส่มะเขือเปราะแล้ว ก่อนตอนที่ช่วงเราจะใส่ผักอ่ะ เราต้องให้ น้ำแกงของเราเดือด นี่พอน้ำแกงเราเริ่มเดือดดีแล้วเราใส่มะเขือเปราะลงไปเลยค่ะ มะเขือเปราะก็แล้วแต่เรานะ เราจะใส่เท่าไหร่ อันนี้เจ๊วุ้นใส่สามกิโลค่ะ เนื้อสองกิโลกว่านะ ประมาณนั้นนะคะ สองสามกิโลจำไม่ได้เจ๊วุ้น <laughs> ลืม ประมาณนั้น เราใส่มะเขือเปราะแล้วเรารอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ นี่ค่ะใบมะกรูดใส่ลงไป เพื่อความหอมนะ เพิ่มเกลือค่ะ เนี่ยประมาณช้อนชานะใส่ลงไปค่ะ แล้วเราก็จะใส่เพิ่มน้ำตาลทรายนะสา สามช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็จะเพิ่มน้ำปลาค่ะ เมื่อกี้เจ๊วุ้นยังไม่ได้ใส่น้ำปลานะ อันนี้จะใส่น้ำปลา น้ำปลาเจ๊วุ้นจะใช้ประมาณสี่ช้อนโต๊ะ อันนี้ แบบนี้นะ อ่า เจ๊วุ้นให้ดูแล้วนะ คือเราตวงเราถ้าเราใช้ช้อนโต๊ะมันจะไหลออกไปข้างนอกค่ะ แล้วก็ใช้ทัพพีมันจะสะดวกดี ไม่ใช่ใส่สีทัพพีนะนี่สามช้อนสี่ช้อนโต๊ะแบบนี้นะ ใส่ลงไปเลย น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้นะแต่เราต้องรู้ด้วยนะว่าความเค็มของน้ำปลาเราอะประมาณไหนเนาะ เราชิมแล้วอะรสชาติออกประมาณไหนแล้วใส่น้ำปลาอีกเท่าไหร่เนี่ยคิดไว้เลยค่ะ เสร็จแล้ว เราปรุงได้ที่แล้วเราก็จะลดไฟลงค่ะ แล้วเราใส่พริกแดงลงไป พริกแดงเนี่ยเพื่อสีสันเขานะ ใส่ลงไปเลย อันนี้อร่อยแล้วนะ ไม่ต้องชิมแล้วพอดีแล้วชิม พอเราชิมแล้วอ่ะเรากะไว้ในใจเลยว่าประมาณนี้โอเคอะไรเงี้ยนี่ค่ะหัวกะทิที่เราเตรียมไว้นะใส่ตอนนี้เลยค่ะ นี่แบบนี้เลย นี่ค่ะพอเราใส่หัวกะทิเราจะลดไฟลงนิดนึงนะ ไม่ให้เขาเดือดมากเนาะ คนเลยค่ะใส่หัวกะทิแล้วเห็นไหม น้ำแกงของเรา จะมีสันสีสันที่แบบว่ามันเงาอยู่อย่างนี้เลย น่ากินมากค่ะ ก็ลดไฟลงเนาะนี่ หัวกะทิของเราแตกมันโดยที่เราไม่ต้องผัดน้ำมันเลยเห็นไหม น้ำมันแบบว่าน่ากินมากค่ะ ใส่ผักโหระพาของเราไป ใส่ลงไปเลย โหระพาลงไปเลยค่ะช่วงเราใส่ผักทุกอย่างนะเราต้องมีมีการ เราต้องมีการเร่งไฟนะอยู่หน้าถนนรถมา เวลาเราใส่ผักค่ะทุกอย่างเลยนะต้องมีการเร่งไฟนะ พอเราไปผักเราเริ่มสุกเราก็ลดไฟลงค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ ใส่ใบโหระพา ขั้นตอนสุดท้ายแล้วดู ความน่ากินของแกงเนื้อ แกงเขียวหวานเนื้อนะ ดู แบบนี้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเจ๊วุ้นก็จะไปตักหน้าร้านเหมือนเดิมนะคะ ถุงละสามสิบบาทเนาะหน้าร้านเจ๊วุ้นแบบนี้เลยค่ะ จ้ะแกงเขียวหวานเนื้อของเจ๊วุ้นก็เสร็จแล้วนะคะนี่ แบบนี้เลยเนาะเจ๊วุ้นก็จะมาตักให้ดูนะคะเจ๊วุ้นตักสามสิบบาทนะหน้าร้านเจ๊วุ้นเนาะ ตักเลย ตักใส่ลงไปเลยค่ะต้นทุนไม่แพงเนาะเพราะว่าเจ๊วุ้นซื้อเศษเนื้อ เรียกเศษเนื้อนะที่เจ๊วุ้นทำ โอ้ ประมาณนี้ค่ะถ้าใครต้นทุนสูงก็ตักน้อยนะ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะขายค่ะราคาเนาะตั้งเอาเลย นี่ค่ะเจ๊วุ้นก็มาตักให้ดูแล้วนะคะเจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะสวัสดีจ้าไปแล้ว โอ้ น่ากินมากเลย อืม อืมแบบนี้เลย